สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ intro วิดีโอแบบนี้นะคะ ด้วยแอป Canva สามารถทำในแอปในโทรศัพท์หรือว่าจะใช้ เป็นเว็บไซต์ทำในคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างก็คือ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพื้นหลังเป็นวิดีโอแล้วก็เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเข้ามาในแอป มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้เราไปเลือกที่วิดีโอค่ะ แล้วก็เลือกแม่แบบนะคะ เป็นว่างเปล่า จากนั้นให้เราไปที่ วิดีโอค่ะ เราจะเพิ่มพื้นหลังเป็นวิดีโอนะคะ ให้เราเลือกดูเลย ถ้ามันขึ้นว่าฟรีแบบนี้ก็คือเราสามารถใช้ได้ฟรีนะ แต่ถ้ามันขึ้นว่าโปร จะใช้ได้เฉพาะคนที่ จ่ายตังค์นะคะ เป็นรายเดือนรายปีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เราก็จะเอาพื้นหลังแบบนี้กดเข้าไปเลย จากนั้นเราก็มาขยายให้เต็ม กรอบวิดีโอของเราค่ะ เต็มแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดบวกค่ะ เราจะมาเพิ่มตัวหนังสือนะคะ ไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะคะ เป็น รูปแบบข้อความที่เขาแต่งมาให้เรา หรือว่าเราจะเลือกเพิ่มหัวเรื่องใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มคำว่า welcome นะคะ welcome to จากนั้นค่ะให้เรา ไปเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ไปเปลี่ยนฟอนต์ใหม่ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะจัดตำแหน่งไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ชื่อช่องนะคะ เรากดบวก แล้วก็เราไปที่องค์ประกอบค่ะ เราจะใส่เป็นสติกเกอร์นะคะ ให้เราพิมพ์หาพวกตัวหนังสือนะคะ เราจะพิมพ์ว่า Letter a sticker ค่ะ แล้วก็เลื่อนหานะคะ มันจะมีตัวหนังสือแบบนี้ขึ้นมา เราชอบแบบไหนเราก็เอาได้เลยนะคะ เราก็กดเลือกได้เลย อันนี้ก็จะ ใส่เป็นชื่อช่องของตัวเอง แล้วก็กดบวกขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็ไปหาตัวที่ มันเหลือนะคะ สมมุติว่าเมื่อกี้เรากดตัว K แบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีคำแนะนำอันแสนวิเศษขึ้นมาค่ะ เวลาเรากดใช้ตัวไหนมันก็จะ ขึ้นคำแนะนำมาให้เรานะคะ เราลองกดเข้าไปดูได้ ดูทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือคล้ายๆกันขึ้นมาค่ะ เราลองดูว่ามีตัวหนังสือที่เราต้องการไหมเนี่ยค่ะ ตัว I จะเอาตัว I อ่ะ กดบวก แล้วก็ดูซิมีอีกไหม A กดบวก E กดบวก แล้วก็ตัวสุดท้าย W ในนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เรากดกากบาทได้ค่ะ มันก็จะกลับไปหน้าเดิมนะคะ เราก็เลื่อนหา สมมุติว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ เราลอง พิมพ์ตัว W ต่อท้ายตรงนี้ได้เลย ลองดูแล้วก็กดค้นหาค่ะ ก็จะขึ้นมาเฉพาะตัว W นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นรูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นเราก็มาจัดตัวหนังสือที่เราแทรกลงมาได้ ครบแล้วนะคะ ชื่อช่องของเราก็จัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มคำว่า Channel อยู่ข้างล่างนะคะ โดยเราจะ Copy ตัว Welcome to ข้างบน เรากดที่ตัวหนังสือข้างบนนะคะ แล้วกดเลือกที่ ทำสำเนาค่ะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือใหม่ค่ะ ทีนี้ให้เรากดที่พื้นหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวการเคลื่อนไหวเข้านะคะ เคลื่อนไหวแล้วเราก็เลือก ดูได้เลยค่ะเนี่ยแบบนี้ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้นเลยนะ ก็จะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราสามารถกดเปิดดูได้เล่นดูได้ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ บันทึกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดกากบาทออกไปก่อน แล้วกดเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกบันทึกเป็น เลือกเป็นวิดีโอ MP4 นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด จากนั้นเราก็นำไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเนี้ยไปตัดต่อในแอปตัดต่อ แล้วก็ใส่เสียงเพลงนะคะ ก็จะได้ intro สวยๆแบบนี้เลย สำหรับวิธีการนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะ สามารถทำได้ทั้งในเว็บแล้วก็ในแอปเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ